สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาแล้วนะครับปากลำโพงของเรานะครับ วันนี้นะครับไฮไลท์ของเราที่เตรียมไว้ให้คุณผู้ชมนะครับ ใครกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วก็วันนี้เรามีงูมาแนะนำนะครับ
ค่ะ ใช
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะให้เราเลี้ยงงู
่เออ เป็นสัตว์เลี้ยงน่ารัก
เลี้ยงงู
ไม่ต้องเลี้ยง เดี๋ยวมันมาเอง
อันนี้งูสวยงามแบบที่เรียกว่าเลือก
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลายแบบไหนออกมาแล้วก็แล้วก็ให้เขาผสมพันธุ์กันอย่างธรรมชาติแล้วออก
เออ
ค่ะ
มาเป็นลูกตามลายนั้นเดี๋ยวมี
ดีพ่อ
อ๋อ
ให้เลือกเลย
พ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ผมโอเค แต่อย่าให้มันมาพันผมแล้วกันนะ
ค่ะ
เอออย่า
อ๋อเดี๋ยวรอ
ครับผม
พันกันลอง
ดูว่าเขาจะพันหรือเปล่านะคะ
ครับ จ้า
ครับ
แต่ว่าวันนี้ถ้าใครกำลังมองหาขนมมงคลและไอเดียเก๋ๆค่ะบอกเลยว่าที่อยู่ตรงหน้านี้คุณผู้ชมเลิศมากค่ะ
จ้า
กับร้าน Bakery Hut ค่ะ คุณผู้ชมค่ะเขามีสูตรยาวนานมากว่า สิบ ปีแล้วนะ
จ้า
อยากกินหรือยัง
อื
อยากกินแล้ว
อยากกินแล้วขอเรียนเชิญคุณหนูค่
ม
ขอ
คุณหน
ะ
เสียงปรบมือให้กับคุณหนู
ู
นี่เทียน
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
มี
ครับ
ะ
มี
เทียนมีหรือเทียนไม่มี
เทียนดับแล้วค่ะ
เทียนดับแล้วเหรอ
ต้องเรียกว่าพี่หนูดีกว่าเพราะว่าพี่หนูเนี่ยนะครับก็จบมาจากสถาบันเซเว่นเดย์เหมือนกับผม
ค่ะ อื
ค่ะ
เป็นรุ่นพี่จุดเริ่มต้นในการทำขนมมงคลไอเดียเก๋ๆแบบนี้มาจากอะไรครับพี่หนูครับ
ม
คือตั้งแต่เรา
จ้ะ
ค่ะ
เด็กๆอาม่าก็จะทำขนมไหว้พระจันทร์
ครับ
อืม
ซึ่งเราเห็นมาแต่
ครับ
ครับ
เด็กๆแล้วอาม่าก็ export
Export
ไปที่
ส่งออกด้วย
อาหารสิงคโปร์
ค่ะ
ครับ
ฮ่องกงตั้งแต่เราอายุเด็ก
โอ้นี่หมายความว่าส่งออกไปตั้งแต่เรายังเด็กๆ
อ๋อ
ๆใช่
อยู่
ครับ
นะฮะ
แล้วมันก็น่าจะมาทางสายเลือด
ครับ
อืม
อ่าเราก็มาต่อยอดเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะเราก็มาต่อยอดแล้วเราก็ทำขนมไหว้พระจันทร์
นะ ครับ
ทีนี้เนื่องจากว่าคนรุ่นใหม่จะไม่ทานขนมโบราณ
อืม
ค่ะ
จริงเหรอ
อ๋อ เดี๋ยวนี้นะต้องเปลี่ยน
ค่ะ
ไม่แน่นะ
ต้องมียุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปก็เลยต้องปรับ
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
ครับ
เราก็มาปรับขนมให้มัน modern ขึ้นเป็น
ครับ
ค่ะ
ลักษณะฟิวชั่น
อื
อืม
ฟิวชั่นซะ
ม
แล้ว
ด้วยนะฮะ
เราก็มาคิดตัวขนมส้มนี้
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราเป็นเจ้าแรกที่ผลิตนะคะ
นี่คือส้มอะไรฮะ
ส้มแมนดารินค่ะ
ส้มแมนดาริน
อ๋อสวยงามมาก
ค่ะ
นะฮะดูเหมือนส้มจริงเลย
ค่ะ
ครับข้างในพอผ่ามาแล้วเหมือนขนมไหว้พระจันทร์นะพูดถึง
ใช่ค่ะ
มันคือมีไข่แดง
มีไข่มีแอปริคอตค่ะแอปริคอตคือผลไม้อบแห้งชนิดหนึ่งอะค่ะ
อืม
อ่าแอปริคอ
อ๋อ
แอปริคอตค่ะ
ตนะครับมันเป็นผลไม้ต่างชาตินะ
ผมบอกเลยว่าผมเป็นคนชอบกินขนมไหว้พระจันทร์เลยนะยิ่งเป็นไส้ทุเรียนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอร่อยแต่วันนี้ผมจะได้กินขนมไหว้พระจันทร์ที่เป็นรูปแบบของเหมือนส้มเลย
อ่า ครับ
อืม
เดี๋ยวกินเลย มันมันรู้สึกความเป็นส้มอ่ะเอาง่ายๆเลยอ่ะ
อืม
อ่าอันนี้
มีกลิ่นมีกลิ่นส้ม
อร่อยอร่อย อืม
อร่อย
เพราะ
นี่นี่
มาก
ฉะนั้นอันนี้เหมาะที่จะมอบให้และเป็นของขวัญที่จะมอบให้กับผู้ใหญ่
อืม
ในช่วง วันตรุษจีนก็ได้มันเป็นส้มมงคลอยู่แล้วด้วยและเป็นขนมด้วย
ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะเราจะเป็นขนมมงคลเจ้าแรกของเมืองไทย
นะฮะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งส้มภาษาจีนเรียกว่าไต้กิก
ครับ
ค่ะ
ไต้กิกแปลว่าเฮงและรวย
อ
อืม
แล้วเนื่องจากมันออกเป็นสีทอง
่า
อืม
เวลาคุณมอบให้ใครเหมือนคุณมอบทองให้เขา
ค่ะ
สุดยอด
มอบแต่สิ่งดีๆให้เขา
อันเนี้ยมันไม่มีความเลี่ยน
ครับ
ค่ะ
มันมีแต่ความแบบว่า
สดชื่น
สดชื่นอ่ะมันเหมือนสดชื่นแล้วมันไม่รู้สึกกลิ่นคาวของไข่ก็ไม่มีเพราะไอ้
อ่ามันเป็นความ นี่ไงเขาทำมากว่าสิบปีแล้ว
กลบมันด้วยส้ม
แล้วแป้งมันก็จะละลายในปาก
หลักสูตร
ไม่มีความแข็งเลย
ค่ะ
โอ้โห
พี่หนูขาสูตรของเราเอามาจากไหนคะ
อ่าเราก็คิดค้นมาเรื่อย
ค่ะ
สิบกว่าปีนี้
อืม
อย่างน้ำเชื่อมที่เราจะทำเนี่ยเราจะต้องต้ม
อืม
ค่ะ
แล้วเราก็เก็บข้ามปี
อร่อยมาก
อืม
เพื่อมาผลิต
อืม
โอ
ค่ะ
ยิ่งนานมันจะทำให้แป้งนุ่ม
้นี่
อื
ละลายในปาก
ม
นี่ไง
เป็นเคล็ดลับค่ะ
ค่ะ
นอกจากอันนี้เราเรียกว่าขนมส้มเลยป่ะ
อืม
เรียกว่าขนมส้มแมนดารินค่ะ
ค่ะ
ขนมส้มแมนดารินนอกจากขนมส้มแมนดารินแล้วเรายังมีอะไรอีกครับดูครับ
ค่ะเราก็จะมีปีนี้ปีหมูใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปีหมู
เราก็จะมีหมูมงคลค่ะ
หมูมงคล
อ๋อ
เป็นไส้หมอนทองค่ะ
อ่าเป็นรูปหมูเลยน่า
ค่ะ
ค่ะ
รักจังเลย
<laughs> อยากกิน
อันนี้คืองานปั้นมือทุกตัวนะคะ
กิน
ครับผม
ค่ะ
ได้ป่ะ
เอาแกะเลยแกะเลย
เพราะฉะนั้น
กินได้ป่ะพี่พี่
คุณหอย
กินได้กินได้
หนู
เฮ้ยอันนี้ให้เป็นของขวัญได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
กล่องนี้เท่าไหร่คะพี่
สองร้อยค่ะ
อืมอันละร้อยเองเหรอ
อุ้ย
ใช่ค่ะ
หมูหันนี่ไงหมูหัน
เนี่ยหมูหันหมูหันไปทางซ้ายอ้ำ อืม
หมอนทองเป็นไงหมอนทอง
อืมอยากหนุนนอนเลยอร่อยมาก
อยากจะหนุนนอนเลย
เออ
อร่อยไม่ผสมถั่วด้วย
นะฮะ
ใช่ค่ะมันต้องผสม
อืม
อันนี้คือหลักโบราณหรือว่าสมัยใหม่เนี่ยมัน
อร่อยอร่อย
อันนี้อันนี้คือแป้งโบราณแต่เรามา
ค่ะ
อืม
adapt เป็นรูปหมู
อืม
อ๋อให้คนสมัยใหม่
อร่อยมากอร่อยมาก
ค่ะ
น่าทานมากยิ่งขึ้น
อืม
ใช่ค่ะคือขนมที่ร้านนี้มีจุดเด่นอีกข้อหนึ่งคือ
ค่ะ
ไม่มีวัตถุกันเสีย
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นทำใหม่ทำใหม่ตลอด
อืม
ค่ะ
เวลา
แต่
สำหรับคนที่สั่ง
ค่ะแต่เนื่องจากเวลาเรา packing อ่ะเรา put oxygen absorber เพื่อช่วยให้มัน preserve
อื ม
อ่า
อ่า
ให้มันการเก็บอายุนานขึ้น
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าต้องการเก็บเป็นเดือนก็คือเข้าตู้เย็นค่ะ
อืม
อ่าเก็บได้เก็บได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีแพ็กเกจเอ่อ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้นะ
ค่ะ
อืม
ฮะที่เป็นกล่องแบบนี้สั่ง
ค่ะ
อันนั้นเท่าไหร่ฮะ
ก็คือ อันนี้มี
อันนั้นหกร้อยห้าสิบค่ะ
อืมมี
อืม
หกร้อยห้าสิบเนี่ยก็จะมีส้มอย่างนี้ใช่ไหม
กี่อันมีกี่อัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้หกร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
นะครับผมวิธีการติดต่อและอยากจะสั่งโทรไปนะครับที่หมายเลขนี้นะครับผมศูนย์ เก้า หนึ่งนะฮะเจ็ด สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับหรือว่าไป follow นะครับใน Facebook ของ Bakery Hut
ค่ะ
สองพันเจ็ด
ใช่
อืม
นะฮะสั่งตรงนั้นได้เลยนะฮะแล้วก็ของเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเตรียมไว้สำหรับไหว้ผู้ใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีปีใหม่ผู้ใหญ่อะไร
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณยังไม่จบอีกเหรอ
สงสัยฮะ
ค่ะ
มีหมดแล้วส้มมีหมูมีแล้วนี่ล่ะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือลูกชุบทุเรียนสดค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ที่เขาขายกันส่วนมากเขาจะใช้ทุเรียนกวน
ค่ะ
ครับ
แต่เราไม่ใช่
ใช้อะไร
อ๋อ
ทุเรียนสดผสมเข้าไปค่ะ
มันดีกว่าทุเรียนกวนยังไงคะ
อืม
นี่ไงเดี๋ยวพี่หอยจะบอกเลย
มันก็เหมือนทานทุเรียนสดค่ะ
อ๋อ
มันสดเลยครับกัด
ไม่ชิมก็ไม่ทราบค่ะ
ผมรู้แล้วทำไม
ทำไม
เนื้อมันไม่เหนียว
อืม
เนื้อมันได้เต็มเต็มของเนื้อทุเรียน
เนื้อล้วน
กลิ่นความรู้สึก อื้อหือ
มีความสุขเลยใช่ไหม
โอ้โห
ถ้าถ้าถ้าเป็นทุเรียนกวนมันจะเหมือนขนมไหว้พระจันทร์ไงคะ
ค่ะ
ใช่ฮะอันนี้
ค่ะ
อันนี้มันไม่ใช่ค่ะ
มันนิ่มไปเลยนิ่มนิ่มนิ่มเอาเลยฮะเอาผมอยากให้ลองอันนี้อันนี้โดนมาก
อืม
โอ้โหคุณพี่
อือหือ
เหมือนกินทุเรียนเลยอ่ะ
เฮ้ย
เหมือนกินทุเรียน
อืม
เนื่องจากเรามีบางคนไม่ทานทุเรียน
อืม
เราก็มา get idea ว่าทำไมลูกชุบต้องทานแต่ถั่วกวน
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็มา get ว่าเราต้องทำสตรอเบอรี่ที่ทานแล้วเหมือนสตรอเบอรี่
ค่ะ
อืม
ส้มทานแล้วเหมือนส้มมะม่วงทานแล้วเหมือนมะม่วง
อืม ค่ะ สตรอเบอรี่ เดี๋ยว
มะม่วง
เขามีไส้อะไรเปรี้ยวๆข้างในด้วยค่ะสตรอเบอรี่
เป็นสตรอเบอรี่อบแห้งค่ะ
เป็น
แล้วคุณ
ดีมาก
อันนี้ก็แปลว่า
อืม
เป็นลูกอะไรก็แล้วแต่ข้างในนะก็ไส้ตามข้างนอกเลย
ข้างในมีไส้ ค่ะแล้วรสชาติก็ใช่ค่ะ
ใช่ รสชาติก็เป็นสตรอเบอรี่เลยค่ะ
แหมอยากให้พี่ทำตะขบเหลือเกิน
<laughs>
นะลูกชุบตะขบข้างในหาป่ะนะ
ส้มอ่ะ
อืม
เฮ้ยส้มจริงๆเลยต้องถามว่ามีตลอดทั้งปีไหมพี่หนู
ส้มไหม
มีค่ะอันนี้ขอบอกนิดนึงเรื่องที่เราไม่ใช้ผลไม้สดเพราะ
เนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้เก็บไม่ได้
อื
อืม
ม
แต่ของอันนี้นะเข้าฟรีซได้เป็นเดือนเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
เวลาคุณจะทานก็มาตั้งคลายเย็น
ออเดอร์ล่วงหน้าไหมเนี่ยพี่หนู
ควรจะเพราะช่วงนี้ออเดอร์แน่นค่อนข้างแน่น
ออนยิ่งใกล้ตรุษจีนนี่
ใช่ค่ะ
ส้มนี่ต้องรีบออเดอร์ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลย
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยกว่ากว่าจะได้ของไปไหว้ผู้ใหญ่กันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับขอให้แนะนำเลยนะครับว่าคุณไปตาม
ค่ะ
Facebook เขาแล้วก็ตามเบอร์นะฮะที่เราจะขึ้นให้หน้าจอนะครับเผื่อว่าจะต้องไปไหว้ผู้ใหญ่นะครับในช่วงตรุษจีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งดีๆมีเยอะแยะมากมายนะครับโทรไปที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับผมขึ้นหน้าจอไว้แล้วถ่ายรูปเอาไว้นะครับแล้วก็ตาม Facebook ของเขาด้วย
ครับ อืม
สามารถติดต่อได้แล้ววันนี้พี่หนูมีรางวัลมาแจกนะครับผม
โปรโมชั่น
ค่ะ
หลังจบรายการแล้วห้าสายแรกนะครับโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า แปด สาม ศูนย์ เก้า นะฮะมีอะไรมาแจกครับพี่หนูครับ
อ่ามีส้มอย่างนี้ค่ะเป็นส้มคู่ห้าเซตค่ะ
ค่ะ
ส้มคู่ห้าเซตนะครับใครเป็นผู้โชคดีที่จะได้ไปนะครับไปลองทานดูครับความสดชื่นของ
อ๋อ ค่ะ
อร่อยจริงอร่อย
การทำ ส้มแมน
อร่อย
จริงๆ
ดาริน
อืม
อืม
นะฮะอันนี้คือขนมที่ชื่อว่า
ส้มแมนดารินค่ะ
ส้มแมนดารินค่ะ
ขนมส้มแมนดารินจำเอาไว้เลยนะครับอร่อยมากๆนะครับขอบคุณมากนะครับพี่หนูครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
พี่หนูครับ
ค่
มากค่ะ
อร่อย
ะ
ขอบคุณ
อร่อย
อร่อยสุด
ค่ะ
อร่อย
ยอดจริงๆครับอยู่ตรงนี้กันก่อนเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรามาพบกับตะกี้เจอของมงคลแล้ว
เป็นมงคลด้วย
ค่ะ
สัตว์เลี้ยงมงคล
เออ จริง
มาดูงูสวยงาม
สวยมาก
คุณสามารถเลือกลายได้ครับจากคุณพ่อและคุณแม่ของเขาแล้วรอลูกเขาออกมา
ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวกลับมากับปาระพงสักครู่เดียวครับ
อืม ค่ะ